เมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมานายชวน หลีกภัย อดีตประธานรัฐสภาและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ใช้เวลาว่างตลอดทั้งวันช่วยเหลือสังคม ควงนายกิจ หลีกภัย อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง พี่ชาย และนายระลึก หลีกภัย น้องชาย พร้อมคณะออกเยี่ยมบ้านผู้ประสบวาตภัย และคลื่นลมใหญ่ซัดบ้านจนได้รับความเสียหายรวมสี่หมู่บ้าน บนเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ท่ามกลางภาวะลมแรงและมีฝนตก แต่ก็ไม่หวั่นไหว เพราะตั้งใจที่จะไปให้กำลังใจ และนำถุงยังชีพไปมอบให้กับชาวบ้านบนเกาะลิบง เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น โดยหลังจากคลื่นลมสงบก็ได้ใช้เวลานั่งเรือหางยาวกว่า ยี่สิบห้า นาที ซึ่งมีชาวบ้านนำรถสามล้อพ่วงข้างมารอรับ
ไม่ได้มาประมาณเจ็ดปีแล้ว
พร้อมแจกถุงยังชีพให้กับชาวบ้านทั้งสี่หมู่บ้าน ก็คือ หมู่ที่สอง หมู่ที่สาม หมู่ที่ห้า หมู่ที่เจ็ด บ้านมดตะนอย บ้านเกาะมุก บ้านหลังเขา และบ้านบาตูปูเตะ ประมาณ หนึ่งร้อย ชุด ก่อนที่จะเดินทางไปดูสภาพบ้านเรือนของประชาชน ที่ได้รับความเสียหายจากคลื่นลูกใหญ่ ซัดจนบ้านพังเสียหายเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งที่ตำบลเกาะลิบงมีบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายกว่า สามสิบ หลังคาเรือน มีเรือประมงจมจำนวน สิบ ลำ และยิ่งนับวันพายุคลื่นลมจะทวีความรุนแรงมากขึ้น โดยปีนี้พบคลื่นสูงกว่าปีที่ผ่านมา และยังมาเร็วกว่ากำหนดฤดูมรสุมของทางภาคใต้ คือระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปีด้วยทำให้ทั้งบ้านเรือนอาคารร้านค้า รีสอร์ทชายหาดต่างๆ ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง โดยมีที่ดินริมทะเลหายไปกับกระแสน้ำมากกว่า สิบห้า เมตรต่อปี จากนั้นจึงได้เดินทางต่อไปยังลิบงบีชรีสอร์ท พบความน่ารักของกองทัพปูเสฉวน หรือหอยเสฉวน หรือหอยฝากตัวจำนวนมาก ที่แตกตื่นผู้คนพากันเดินหนีเพื่อหาที่หลบซ่อน แต่ก็มีหลายตัวที่อวดโฉมให้ได้ชมกันอย่างจุใจ
ใกล้เจ้ากรุงเทพใกล้ในกรุงเทพมันใกล้เด็ก
ซึ่งปูเสฉวนหรือหอยฝากตัวจัดอยู่ในประเภทกุ้งหรือปู
ใกล้เด็กตัวห้าบาทตัวสามบาท
ไม่ใช่หอย ไม่มีเปลือกแข็ง จึงต้องอาศัยเปลือกเปล่าของหอยทุกชนิด
คือเด็กในกรุงเทพคนในกรุงเทพใส่ก็ไปใกล้เจ้ากรุงเทพ
ทำเป็นบ้าน และจะเปลี่ยนเปลือกหอยใหม่เมื่อโตขึ้นหากไม่มีเปลือกหอยก็จะใช้กระป๋อง
ซึ่งตอน ตอนเด็กเรียนว่าไล่ปีเดียวเรา ว่าอะไรกัน ปี
ขวดพลาสติก ขวดแก้ว หรือภาชนะอื่นๆ ที่หาได้เป็นที่หลบซ่อนตัว โดยพบมีหลายชนิด หลายขนาด และมักอยู่รวมกันเป็นฝูง เพื่อหาอาหารที่รีสอร์ทแห่งนี้เป็นประจำทุกวัน สร้างความเพลิดเพลินให้กับคณะที่ไม่เคยพบเห็นกองทัพปูเสฉวนมานาน ได้เป็นอย่างมาก
มัน นี่นี่นี่ตัวเล็ก
ก็มีทั้งมดตะนอย ขอมุก ขอลิบง แล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ ชาวบ้านที่รับผลกระทบ รายเล็กรายน้อยฮะก็รวม ที่เป็นชิ้นเป็นอันที่นำมา สำหรับ <coughs> ถุงยางชีพก็คือของสหพัฒน์นะเขาให้มาโดยเฉพาะ นอกนั้นก็เพื่อนผมก็รวบรวมข้าวสารส่งมาให้ ถุงละห้ากิโล แล้วก็มีนมจากบริษัทเช่นของคุณหญิงดรกัลยา แล้วก็ขนมของเด็กสหพัฒน์แล้วก็มีผ้าห่มที่เพื่อนผม ส่งมาให้ต่างหากอันนี้คือทั้งหมดก็คิดว่าช่วยครอบครัวได้พอสมควรครับโดยเฉพาะข้าวสารครับ
มีการแก้ปัญหาระยะยาวเรื่องของคลื่นกัดเซาะ
อันนี้กำลังคุยกันอยู่คุยกับท่านกำนันและผู้ใหญ่บ้านอยู่ว่า ทางพื้นที่ทางอบต.ก็ดีทางอำเภอก็ดีจังหวัดก็ดีได้มาดูพื้นที่แล้วก็เสนอความเห็นอย่างไรเพราะว่าปัญหาต่อไปก็คือบ้านที่พัง บ้านที่เสียหายใครดูแลใครรับผิดชอบใครจะมาช่วยบ้างอันนี้ที่ยังไม่ชัดเจนนะเท่าที่ฟังดูจากท่านกำนันเล่าฟังก็ยังไม่ชัดเจนครับ
รู้สึกเป็นห่วงชาวบ้านชายฝั่งมากน้อยแค่ไหน
ก็ เที่ยวนี้มาแรง โดยทั่วไปแล้วก็เป็นเรื่องตุลาพฤศจิกาแต่ว่าเที่ยวนี้มาก่อนเวลาแล้วก็แรงอย่างที่เรารู้กันว่าถึงน้ำมาอย่างไงก็ไม่ถึงขนาดทำให้ บ้านพังเที่ยวนี้บ้านพังก็ถือว่า แรง